บุ๋ม ปนัดดาฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดเรียกคนละ1 ล้านบาท ลั่นควรยินดีกับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เรียกได้ว่างานนี้แม่บุ๋ม ปนัดดาเอาจริงหลังเจอเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ถล่มต่อว่าในพื้นที่ส่วนตัวมากมายหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้คลอดลูกชายอย่างน้องอเล็กไปได้ไม่นานก็มีชาวเน็ตเข้ามาติติงถึงเรื่องต่างๆกันเป็นจำนวนมากแต่งานนี้สาวบุ๋มก็ไม่ขออยู่เฉยค่ะได้ออกมาฟ้องชาวเน็ตเหล่านั้น เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีได้ออกรายการคุยแซบโชว์โดยมีธัญญาธัญเรศ เป็กกี้ศรีธัญญาและอาจารย์เป็นหนึ่งเป็นพิธีกรดำเนินรายการในระหว่างดำเนินรายการก็ได้มีการพูดถึงเรื่องต่างๆนานาของสาวบุ๋มแต่อีกประเด็นที่ทำเอาร้อนแรงอย่างมากในตอนนี้คือมีการคอมเมนต์แรงๆที่เข้ามาต่อว่าสาวบุ๋มว่าเจ้าตัวรู้สึกยังไงโกรธหรือไม่สาวบุ๋มเองก็ได้ตอบว่าไม่มีปรี๊แตกเพราะเราอยู่ตรงนี้เราแก่งพอแต่แค่รู้สึกว่าถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นที่ท้องด้วยความฮอร์โมนแล้วถ้าเขาไปเจอคำพูดพวกนี้ตัวบุ๋มว่าไม่ดีกับเขาเลยกระทบกระเทือนจิตใจคนเป็นแม่มากซึ่งตัวอย่างคอมเมนต์ที่บุ๋มโกรธนั้นเป็นคำด่าว่าเคอรี่ทำตัวสัมสอนบุ๋ม ปนัดดาถึงกับงงเลยว่าตรงไหนเพราะว่าลูกกับสามีตนเองงงว่าทำไมต้องด่ากันแรงขนาดนั้นเราแต่งงานครั้งนี้ก็โอเคเป็นครั้งที่3แต่ก็เจอคอมเมนต์ว่าต่อไปต้องมีครั้งที่4ซึ่งบุ๋มก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแค่รู้สึกว่าการเป็นดาราก็ไม่ใช่ว่าจะโดนใครดูถูกกันแบบนี้เราเป็นคนเหมือนกันอีกอย่างบุ๋มไม่ได้ทำอะไรผิดบุ๋มแค่มีลูกกับสามีตัวเองการมีลูกมันควรจะมีโมเมนต์ดีๆของแม่คนหนึ่งไม่ใช่มาดราม่าวิกฤตแบบนี้แล้วก็ดราม่าหนักมากคืนนั้นโซเชียลมีการเข้ามากระหน่ำบุ๋มหนักมากต้องมีคำด่าเกิดขึ้นบวกกับคำว่ายินดีเราเลยรู้สึกว่าทำไมการแสดงความยินดีมันยากตรงไหนซึ่งหนึ่งในพิธีกรจึงมีคำถามว่าแล้วจัดการกับเหล่าเกรียนแบบนี้หรือไม่ซึ่งบุ๋มเองก็บอกว่าเป็นโรคที่สงสารแล้วชอบให้อภัยที่ผ่านมาโดนมาก็ให้อภัยหมดไม่เคยจะได้ฟ้องใครแต่รอบนี้ทีมงานทุกคนคนรอบตัวพี่ๆในวงการโทรเข้ามาหาว่าอย่าไปยอมต้องฟ้องซึ่งบุ๋มก็ไม่เคยเจอคนในวงการโทรเข้ามาเยอะกันขนาดนี้กลายเป็นว่าล่าสุดทีมทนายองค์กรทำดีจัดการฟ้องเรียบร้อยแล้วโดยทีมงานได้มีการแจ้งไปคนละ1 ล้านบาทตอนนี้บางคนก็ส่งคลิปมาขอโทษบ้างแต่ก็มีทีมงานไม่ยอมส่งให้บุ๋มกลัวบุ๋มใจอ่อนทีมงานบอกว่ายังไงก็ให้ไปอยู่ต่อหน้าศาลก่อนส่วนประเด็นที่มีการมาประกาศก่อนบุ๋มจะประกาศเองเรื่องตั้งท้องจริงหรือไม่เจ้าตัวได้บอกว่าตอนที่เห็นข่าวก็รู้สึกตัวชามันเย็นวูบไปหมดเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลาของเราหรอเราตั้งท้องมาตั้ง9 เดือนให้เราเป็นคนประกาศหน่อยก็ไม่ได้ แล้วอีกอย่างมันมาพร้อมกับคำด่าคำพูดต่างๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้แค่ประเด็นข่าว มันมาพร้อมกับคำแย่ๆอีกหลายอย่าง แทนที่เราจะได้มีโมเมนต์ดีๆ ความรู้สึกดีๆ กลายเป็นคำพูดแย่ๆมาใส่เราในช่วงเวลานั้น อยากจะบอกว่าคุณไม่ควรขโมยโมเมนต์ของแม่คนหนึ่ง แต่ละคนเขาก็มีเหตุและผลของเขา ว่าจะประกาศหรือไม่ประกาศ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่อย่างที่บอกอาจจะอยากประกาศในช่อง YouTube ของตัวเอง อย่างบุ๋มก็อยากให้น้องแข็งแรงที่สุดในวินาทีของเขาออกมา ถ้าเขาไม่สมบูรณ์แล้วมีความเสียใจเกิดขึ้น คุณแบกรับความรับผิดชอบตรงนั้นไหวหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ถามกลับ คุณไม่ได้มาเสียใจกับเรา สิ่งหนึ่งที่อยากจะรณรงค์เหมือนกัน บุ๋มว่าแสดงความยินดี มันก็ไม่ได้ยากกับคนที่เขาท้อง ดังนั้นใครท้องเราควรจะแสดงความยินดี ไม่ใช่มานั่งว่าเขา หรือถามว่าท้องกับใครยังไง มันเรื่องส่วนตัวของเขา เรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาสาวบุ๋มเดือดอยู่ไม่น้อย และทีมก็ได้เดินหน้าเตรียมฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดอย่างต่อเนื่องไม่หยุด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆช่องข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ